ของเรานะคะ ผู้ถือธงชาติไทยของเราได้แก่นายทิติรัตนาคมนะคะ
นั่งกับสุพรได้ไหมอะ
นายธนิสรกำลังเกื้อนายการกีดามระนะคะนายขับประพลสาธิตภักดีค่ะ ค่ะตามด้วยธง พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ โดยนางสาวสุนิสาคงเจริญค่ะนายสันติชัยวามาค่ะพานพุ่มนะคะนางสาวมัทนาตรีแก้ว
ไอ้ นายบดิน นายบดินถ่ายรูปค่ะ
นางสาวสุนิสาอินทรสภาค่ะ
น้องชายแกมาแล้ว
ค่ะตามด้วยป้ายของ
ป้ายกษัตราเกริกไกรนะ
ดาเกริกไกร
น่ารักทุกวันอ่ะตั้งแต่เมื่อวานไม่เลยนะ
คะนางสาวสวรักษ์เริงนุ่น
ฮะ
นายภูรินทร์ณพัทลุงค่ะ มีแฟนคลับส่วนตัวด้วยนะคะคนนี้
ค่ะสำหรับในขบวนของโรงเรียนนะคะจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ
ปีที่ 6นะคะค่ะ ป้ายเทศบาลนะคะ
ไม่ไหวแล้วแก
โดยนางสาวเกวลินเมืองชูค่ะ
เดี๋ยวของไม้กับนนท์กิน
ป้ายโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะคะ นางสาวประภาวีเกตเหมือน และนายณัชพลตรีโทพันธ์ค่ะ
ค่ะธงประจำโรงเรียนนะคะ
เตรียมตัววันนั้นก่อนนะ
โรงเรียนของเรามีธงประจำโรงเรียนฟ้าแดงนะคะผู้ถือธงคือนายพีรยุทธ์งามฉิมนะคะ
พูดเร็วๆนะคะ
ขนาบธงนางสาวจิตสุภาสินเย็นและนางสาวพัชรดาวรพุทธิ
อาจารย์พูดเร็วๆ
อุ้ยอุ้ยน้องแนน
พงศ์ค่ะ
เราแกไม่พูดแล้วเนี่ย
ค่ะสำหรับ ปรัชญาโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะคะวิชาการเลิศล้ำคุณธรรมยอดเยี่ยมเปี่ยมประชาธิปไตยมีวินัยตลอดกาลค่ะ
เอา อาจารย์ทำไมไม่พูดในนนท์กับไม้อ่ะ
ค่ะ โดยนางสาวชฎาพรชัชวาลค่ะ นางสาวศิรดาชูเดช
คุณธรรมยอดเยี่ยม
นางสาวจิปาภาโรจนะอักษร
คุณธรรมยอดเยี่ยม คุณธรรมยอดเยี่ยม
นางสาวกนกรัตน์สุรธรรมนางสาวสุรัตน์วดีคุ้มปิยผล
ดาวยอ
นางสาวสุจิกาคงจ้อย นางสาวสุขุมานบุญทัน
ตายแล้วได้ป้ายคุณธรรมยอดเยี่ยม
นางสาวสุภาดาแก้วงาม และนางสาวนวพัฒน์ชัยเรืองค่ะ
โดยโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะมีอัตลักษณ์ของโรงเรียน
ไปสงสารน้องมีชา
ก้าวนำวิชาการบนพื้นฐานคุณธรรมค่ะ
สงสารน้องมีชา เหนื่อยแทน
ค่ะถือโดยนางสาวจุฑามาศนิ่มประสิทธิ์ค่ะ นางสาวธีรวรรณผู้เกิด
เจ
นางสาวปฏิมาพรณนคร นางสาวประภัสสรขาวปลอด นางสาววิรการหวานดีนางสาวแพรวณิชสกุลหมู
เห็นชัดเลยอ่ะสองคนนี้เวลากลางวัน
นายศิรวิทย์บุญที่สุดค่ะ
และตามด้วยสโลแกนของโรงเรียนเรานะคะถ้าเราเป็นเช่นเพชรใช่เม็ดกรวดเพชรย่อมอวดน้ำเพชรต้องเพชรใสอยู่กับตนสมกับเลนไม่เป็นไรคุณค่าในเพชรนั้นสุดพรรณนา
อีโบเดินด้วย อีโบ ต้องถ่ายอยู่
ได้ ลงนะคะกับอาจารย์เลขาค่ะ